เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุน้ำค่ะ มีนกรกฎพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ เมษายนนี้นะคะ การทำนายมีทั้งหมด สาม part ค่ะ คนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time stamp อยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะ เริ่มที่คนโสดธาตุน้ำสถานการณ์ค่ะ ไนไม้ Nightmare The Universe ไพ่ใหญ่หมดเลย หนึ่งไม้สิบเหรียญ คนโสด ถ้าคุณผ่านช่วงเวลาที่คุณเหมือนแบบฝันร้ายอะ ช่วงเวลาเกี่ยวข้องกับ ความผิดหวัง ความผิดพลาด ในความรักในอดีตที่ผ่านมา ช่วงนี้เป็นช่วงที่จักรวาลกำลังนำพาสิ่งใหม่ๆเข้ามาให้กับคุณ เป็นสิ่งที่จะเติมเต็มให้คุณแบบ เติมเต็มความสุขอะนะคะไม่ว่าจะเป็นความรัก หน้าที่การงาน การเงินนะคะ รอรับความมั่นมั่งคั่งและมั่นคงได้เลยนะคะ แต่ใดๆคุณต้องเปิดรับด้วยนะ สิ่งที่ Universe ส่งมาเนี่ยไม่ได้แปลว่าแบบ ยังไงก็ต้องรอฉันอยู่ตรงนั้นแล้วฉันไม่ต้องทำอะไรหรอก ฉันไม่ต้องเปิดประตูหรอกยังก็ต้องทะลุผ่านสักช่องหนึ่งของ เอ่อ นึกออกปะช่องแคบใดช่องแคบหนึ่งเข้ามาในบ้านฉันให้ได้อะไรเงี้ย ไม่ใช่ เราต้องเปิดออกไปด้วย ต้องเปิดรับด้วยพลังงานดีๆนะคะ เปิดรับค่ะ ออกไปเปิดรับด้วยไม่ได้แบบ ไม่ได้ประตูเปิดเองอะไรอัตโนมัติ ฉันก็นอนอยู่บนเตียงรอรับไม่ได้นะ เราต้อง take action ด้วยนะคะ โอเค ห้าสิบห้าสิบ กับจักรวาลนะคะ พลังงานดีๆกำลังเข้ามา เราต้อง take ด้วย แล้วถ้าเป็นในเรื่องของการงาน คุณก็ต้อง take ตัวเองในการแบบ take action กับงานของคุณในเชิงบวกด้วย แล้วมันจะยิ่ง support ให้คุณ success ความรักก็เช่นกัน การเงินก็เช่นกันนะคะ ต่อไปค่ะ ดูคนใหม่ที่เข้ามาหน่อย สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง เจ็ดเหรียญ Hangman เขามีคนเข้ามาคุยเรื่อยๆนะ แต่ไม่ค่อยรอดเลยอะ คือคุยได้แป๊บๆนะคะ แล้วก็ต้อง move กันไป เพราะเขารู้สึกว่า เขาอาจจะเป็นคนตัดสินใจไวก็ได้ คือถ้าคุยแล้วไม่คิดก็คือไม่คุยต่อนะคะ เขาเป็นคนหัวแบบ หัวทันสมัยนิดนึง หัวทันสมัย แบบเป็นทันสมัยในเวของเขานะไม่รู้อธิบายยังไงนะคะ เป็นต่างชาติก็ค่อนข้างเด่น เป็นความรักโลกออนไลน์ทางไกลก็ค่อนข้างเด่น แต่เขาเป็นคนมาไวไปไว ถ้าเขาคุยกับเราแล้วเขาหายไปเลยนั่นแปลว่าเรายังไม่คลิกสำหรับเขา เขาจะเป็นคนแบบนี้นะคะ เป็นโลกส่วนตัวสูงมาก ไม่ใช่ ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ ที่จะเข้าไปในแบบ safe zone ของเขา หรือเขาจะเปิดใจให้เราแบบ easy ไม่ใช่ เปิดใจยาก แต่เปิดไม่เปิด แต่จะเข้าไปอ่ะไม่ง่ายนะคะ อืม แต่คุณจะได้เจอคนนี้ อาจจะทางออนลงออนไลน์ได้นะคะ ค่อนข้างเด่น แล้ว ถ้าเขาได้เจอคุณ เขาจะ ชอบเราไหมยังไง จะคิดมองยังไงกับเรานะคะ Hermit แปดเหรียญ สามดาบ แปดไม้ ห้าดาบตายแล้วคุยเยอะไปก็ไม่ดีนะเนี่ย ถ้าตั้งใจเกินไปกับคนเนี้ยเขาดูออก เขาดูออกว่าเราอาจจะดูตั้งใจเข้าหาเขามากเกินไปเขาไม่ชอบนะคะ เขาจะไม่ชอบนะอันนี้ไพ่ออกมาเตือนนะถ้าทำวิธีนี้ปุ๊บเขาจะแบบโบยบินไปเลยนะคะโบยบินไปกับอากาศเลยค่ะเป็นยูนิคอร์นนะคะ เขาชอบคนแบบ ไม่ต้องเว่นไม่เว่นเมอไม่พูดเยอะไม่จ้อแจ้ไม่จุกจิก อืม นะคะดูเป็นการเป็นงานในการพูดคุยนิดนึงดูเป็น feel แบบผู้ใหญ่คุยกันนะเขาไม่ชอบแบบคุยแบบกระจอกกระแจ๊กกระจุกกระจิกมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ชอบ นะคะอืมแต่ถามว่าเขาแบบจะสนใจคุณไหมเขาสนใจคุณนะแต่แค่วิธีการของคุณน่ะจะต้อง จะต้องระมัดระวังตรงนี้นะคะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณก็เป็นคนแบบเนี้ยก็เป็นคนชอบคุยและชอบก็รู้คนนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์แต่ถามว่าไพ่บอกว่ามีคนเข้ามาไหมมี แต่เราจะเอาไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ฝั่งคุณจะรู้สึกยังไงกับเขาค่ะเจ็ดเหรียญ Nightmare Hangman ว่าไม่เลิศอ่ะ อย่าไปโทษ universe นะ ไพ่นี้คุณคุณอาจจะมองว่า universe ส่งอะไรมาจักรวาลส่งอะไรมาให้ฉันอะไรเงี้ยฉันต้องการความรักที่มันหวานหวานโรแมนติกอะไรเงี้ยสำหรับบางคนนะอืม แต่เหมือนคนนี้คุณคุยแล้วแบบช้าตอบช้าอะไรไม่ทันใจ ตอบช้าอะไรก็ช้าไปหมดแล้วดูตอบนิดนิดหน่อยหน่อยเหมือนแบบ เหมือนเขาน่าจะคุยหลายคนคุณมองอย่างนั้นแต่อย่างที่บอกอะมีคนเข้ามาเรื่อยๆแต่ มาไวไปไวเพราะถ้าไม่ถูกใจเขาก็ตัดเลยเขาก็ไม่คุยต่อแล้วอาจจะฝั่งคุณอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยคนนี้เหมือนจะไม่รอดเหมือนจะไม่ไม่เลิศ ไม่ถูกใจคุณมาคุยแล้วมันจะไม่ได้ก็ได้นะคะ move ต่อไป move on ต่อ next นะคะ ต่อไปค่ะ บทสรุปคนโสดนะคะ Chariot ค่ะคุณต้องเปิดนะคุณต้องเปิดโอกาสแต่ชอบไม่ชอบอีกเรื่องนึงอย่างน้อยเปิดโอกาสไปก่อน อืมเพราะคนที่เข้ามาอาจจะไม่ใช่แค่คนเดียวนะคะไม่ได้ไม่ใช่แค่หนึ่งคนแต่คนเมื่อกี้คือคนที่เด่นที่สุด ที่ดูแล้วจะแบบว่ามีอิทธิพลดึงดูดความรู้สึกคุณ นะคะ Life Purpose Creativity นะคุณต้องสร้างขึ้นมาด้วยนะไม่ได้แบบ มาเคาะประตูเข้ามาแบบหาคุณเองในความฝันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะคุณจะต้องออกไปนะคะออกเดินทางออกมาเปิดตัวเองนะคะเปิดวงเปิดแอปหรือเดินมีการเดินทางมีการออกไปไหนบ้างนะคะแล้วคุณจะได้เจอนะและสิ่งหนึ่งเลยคือการเคารพตัวเองบางทีเราอาจจะชอบคนคนนึงแล้วทำทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างเหมือนอดีตที่ผ่านมาจะทำนั่นทำนี่จนแบบเฮ้ยเราลืมไปว่า บางทีอะ เราก็มีคุณค่ามากกว่านั้นที่เราไม่ควรที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้กับคนคนคนอื่นมากจนเกินไปอ่ะอืมให้โฟกัสในความต้องการของตัวเราเองด้วย นะคะโอเค part คนโสดก็ประมาณนี้นะคะยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็ คนคุยนะคะสถานการณ์ฝั่งคุณค่ะสามดาบ Hanged Man โอ้โห ไหวไหมอะ ไหวไหม ต้องถามเลยหน้าไพ่ไม่ค่อยไหว เหนื่อยใจ อาจจะมีเรื่องของการสับปกได้ว่า มีคำพูดที่ทิ่มแทงใจการกระทำบางอย่างที่ทำร้ายจิตใจคุณนะคะและอาจจะมีในเรื่องของบุคคลที่สามคุณมืดแปดด้านคุณไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงคุณไม่แน่ใจว่าเขาแบบเฟดออกไปจากเราแล้วหรือว่า เลิกลาไปแล้วหรือแค่แบบพักชั่วคราวหรือแค่ยังไง ไม่รู้ว่าคุณต้องทำยังไงเลย สองจิตสองใจมากฉันต้องทำยังไงยิ่งความรักทางไกลยิ่งยากมากยิ่งมีอิทธิพลต่อใจคุณมากคุณไม่รู้ต้องทำยังไงและก็ move on ก็เหมือนจะไม่ได้ด้วยเหมือนรู้ว่าจะต้อง move on แต่ยังทำไม่ได้เนื่องจาก ไม่แน่ใจว่าตัวเขาจะมีคำพูดหรือการกระทำบางอย่างที่เหมือนจะขังเราเอาไว้ เหมือนจะเอ๊ะปล่อยละปล่อยแหละแต่ก็ไม่ปล่อยอะไรอย่างเงี้ยยึกยึกยักยัก อืมแล้วคุณอึดอัดมากๆกับสถานการณ์ตรงนี้ คุณต้องการความชัดเจนจากเขาแต่ก็กลัวรับคำตอบตรงนั้นไม่ได้ นะคะกลัวว่าจะรับคำตอบตรงนั้นไม่ได้ อืมเขาดูฝั่งเขาหน่อย สถานการณ์ฝั่งเขาเป็นยังไงสี่ไม้ เขาน่าจะมีใครอยู่แล้วนะคนนี้ เขาน่าจะมีคนของเขาอยู่นะคะแล้วกำลังใช้เวลา enjoy กับคนของเขา นะคะมีคนของเขาแล้วหนึ่งมีเราอีกหนึ่งแล้วก็มีตัวเลือกอื่นอีกหนึ่งและช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงวันสำคัญอะไรบางอย่างของเขากับทางฝั่งนู้นทางครอบครัวหรือทางคู่ของเขานะคะแต่ปิดกั้นเราอยู่เนี่ยเจ็ดไหมปิดกั้นเราอยู่ หรือถ้าเราถามอะไรเขาอาจจะไม่บอกความจริงกับเรา นั่นเอง เหมือนเลี้ยงเราต่อไปอ่ะแต่เขาอ่ะค่อนข้างชัดมากว่า enjoy มากมีความสุขกับสถานการณ์ความรักในขณะที่เราทุกข์อยู่อ่ะคุณว่ามันแฟร์ไหม เออคุณว่ามันแฟร์ไหมถ้าสถานการณ์คุณเจอประมาณนี้ แล้วคุณเห็นสภาพหน้าไพ่ของเขาเป็นอย่างเงี้ยมันน่าจะง่ายขึ้นในการที่คุณจะตัดสินใจ move on หรือเปล่า อืมแต่อย่างที่บอกค่ะมันไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งนะมันเป็นดวงโดยรวมนะคะดูเป็น guideline ไปนะคะดูเป็นความบันเทิงแล้วก็แล้วแต่แต่ไม่ต้อง take it serious นะคะว่ามันต้องเป็นของคุณเนาะ โอเคดูต่อว่าคนคนเนี้ยคนคุยคนเนี้ยเขาคิดและรู้สึกยังไงกับเราอะยังอยากมีเราต่อไหมหรือยังไงอ่ะอย่างน้อยอะ เขาก็ตัดคนของเขาไม่ได้ เขาตัดคนของเขาไม่ได้เขารักเราแบบ เอ่อ แล้วแต่อารมณ์อะมามาหายหายอะความรู้สึกของเขาอะเขาชอบเราไหมเขาชอบเรานะเขามองว่าเราเป็นคนที่ เป็นคนที่น่ารักสำหรับเขาอะเป็นคนที่ดูใจเย็นเป็นคนที่ดูน่ารักสำหรับเขา แต่ เขาก็รู้ทั้งใจอะค่ะว่าไม่สามารถไปต่อได้แบบนั้น ไม่สามารถคอมมิตเมนต์ไม่สามารถที่จะแบบ จริงจังอะไรได้ เพราะว่าเขาก็มีคนของเขาอยู่ แล้วเขาจะมาได้แบบช่วงๆกับลินหุยนะคะ คือ วันนี้รักพรุ่งนี้หายแป๊บอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นแบบ temporary นะคะ แล้วแต่เขาเลยอะ่ะ อืม ฝั่งเราล่ะ รู้สึกยังไงขนาดไหนกับเขาแล้วหนึ่งเหรียญ ไม้ไม้สามดาบเราจริงจุก เราจริงจังนะในความรู้สึกอะเรามีภาพ ภาพบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ รอในเรื่องของการจริงจังรอในเรื่องของการ commitment กับเขา แต่เราก็รู้แหละว่าดูเขาแบบ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการการตอบคำถามในเรื่องความสัมพันธ์ หรือบางทีก็เราก็อ่านเขาไม่ออกว่าสรุปเขาจะยังไง เขาชอบเราเหรอหรือว่ายังไง หรือแค่คุยหรือยังไงจะไปต่อได้ไหมเราไม่รู้ ดูไม่ออกเลย นะคะ ดูไม่ออก บวกกับบางคนอาจจะรู้สึกว่าเราลึกๆแล้วอะในจิตใต้สำนึกเราอาจจะไม่อยากยอมรับสิ่งสิ่งนั้นที่เรารู้อยู่แล้วในความรู้สึกของเราว่ามันเป็นยังไง ความจริงมันเป็นยังไง เรายังหวังลึกๆว่ามันจะได้ หวังลึกๆว่าเขาจะคอมมิตกับเราสักวันหนึ่งอะไรเงี้ย นะคะ โอเค ต่อไป บทสรุปค่ะ Wheel of Fortune สามเหรียญ เข้ามาและผ่านไป อาจจะถึงเวลาที่ โชคชะตาหมุนเวียนให้คนคนนี้ออกไปจากเราอย่าไปยื้อ ถ้าถ้ามันถึงเวลาแล้วจะต้องไปต้องปล่อย ต้องปล่อยแล้วคุณจะเจ็บน้อยที่สุดนะคะ connection คุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนเนี้ย เขาคุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนเนี้ย มันใช่ คนคนนี้แบบอินอะมัน deep ข้างในของคุณเหลือเกินนะคะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ค่ะ boundaries นะคะ กำแพงค่ะ อืมกำแพงแล้วไพ่บอกว่าให้คุณ surrender เหมือนแบบ surrenderability แบบคล้ายๆว่า โอเค ยอมจำนนต่ออะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่ ต่อโชคชะตาบางอย่างนะคะ เพื่อไปเจอสิ่งที่มันดีกว่า แล้วไพ่ก็ขึ้นมาให้คุณเนี่ย มี boundaries กับกับคนปัจจุบันอะกับคุณเนี่ย กำแพงมีจุดยืนชัดเจน คือมีอะไรที่เราได้อะไรที่เราไม่ได้อะนึกออกไหม อะไรที่เรารับได้อะไรที่เรารับไม่ได้ให้เขาได้รับรู้อย่างชัดเจน มีจุดยืนของตัวเองที่ชัดเจนเออ นะคะ ซึ่งมองว่าคนนี้ยังไม่ใช่นะ คนนี้ยังไม่ใช่ แต่นั่นแหละ เราทำใจได้เมื่อไหร่อย่างไร มันอยู่ที่ตัวเรา ความรู้สึกของเรา และการตัดสินใจของเรา แต่จักรวาลขึ้นมาแล้วว่า เข้ามาและผ่านไปนะคะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สุดท้ายค่ะ part ของคนมีคู่นะคะไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักเนาะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณค่ะธาตุน้ำสองถ้วย The Teacher สองเหรียญฉ่ำเหลือเกินนะ ความรักไปเรื่อยๆ แต่เข้าใจกันคุยแล้วก็รู้เรื่องกันนะคะ ช่วงเนี้ยเป็นช่วงของการที่แบบ เราก็อยากให้ความสัมพันธ์มันดีอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจะมีความเกรงกับตัวเองนิดนึงนะคะ ว่าแบบอยากจะ balance ความสัมพันธ์ อยากจะประคองความสัมพันธ์ เรามีไอเดียดีๆ ที่อยากจะทำร่วมกันในความสัมพันธ์นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีการรอบางอย่าง รอการเติบโต รอบางอย่างในความสัมพันธ์ รอการออกแดดออกออกดอก ออกผล รอบุตรนะคะ รอการแต่งงาน รอการมั่นหมาย รอการแบบมั่นคงในความสัมพันธ์ เพื่อไปอีกขั้นหนึ่งในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นกำลังจะมีสัญญาณดีๆเข้ามาในสถานการณ์ในฝั่งของคุณ ขอให้คุณใจเย็นๆ ไม่ต้องไปเร่งรีบอะไรนะคะ ไปเรื่อยๆ แต่มั่นคงแล้วก็สบายใจนะคะ ฝั่งคนรักเป็นยังไงบ้างคะ ห้าดาบ หกเหรียญ เก้าเหรียญ สิบดาบ เขาจะมีประเด็นปัญหาที่อาจจะต้องให้เราแบบคอยช่วยเหลือนิดนึง บางคนนะคะ จะเป็นในเรื่องของการเงิน การเงินก็ได้ อืม ความช่วยเหลือการเงินเวลาไม่ค่อยมีเวลาให้ แต่เหมือนคุณจะเข้าใจเขา ถ้าเขาไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ คุณจะเข้าใจเขาไม่งองแงงงอแงนะคะ เออ ถ้าเขามีปัญหาในเรื่องของการเงินมองว่าคุณก็โอเค พอจะ support ได้ พอจะช่วยเหลือกันได้อยู่ support กันไปนะคะ น่าจะหนักอยู่เหมือนกัน แล้วเขาก็เครียดมากๆช่วงนี้เลยมีผลต่อความสัมพันธ์นิดนึง เป็นปัญหาความเครียดจากปัจจัยภายนอกนะคะ เครียดงาน เครียดเงิน เครียดเรื่องเวลา เครียดเรื่องแบบสุขภาพต่างๆ อืม อาจจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ อืม ความ enjoy เนี่ยจะเป็นฝั่งคุณมากกว่าแบบคุณได้รู้สึกว่าเฮ้ยได้ดูแลเขาในต่างๆนะคะ เขาก็ได้รับความดูแล ถามว่า happy กับกับคุณไหมเขา happy แต่เหมือนเขารู้สึกว่าเขาเกรงใจ แล้วก็รู้สึกแย่ต่อตัวเรานิดนึงอะว่าแบบเฮ้ยฉันเป็นภาระให้เธอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็น energy แนวแบบเกรงใจเบาๆนะคะ ไม่อยากเป็นภาระไม่อยากให้คุณเหนื่อยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ โอเค ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างหกไม้เท้า หนึ่งถ้วยบอกตรงนะ บอกตรงว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดเลยอะคุณคือคนที่ดีที่สุด ที่เขามองหาและตามหา ถ้าเทียบกับอะไรที่ผ่านมานะเขาไม่เคยเสียดายเลยอะ มีแต่คุณทั้งใจเลย แล้วกลัวที่จะเสียคุณไปด้วยนะ กลัวมากๆที่จะเสียคุณไป เขาอยากไปต่อแบบมั่นคง มั่นคงกับคุณนะในต่อต่อไปในความสัมพันธ์เลยแหละ นะคะ สั้นมากสั้นเกินนะคะ เพราะหน้าไพ่มันขึ้นมาค่อนข้างเคลียร์ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะให้เป็นเป็นเนื้อเป็นไอ้เป็นน้ำเป็นอะไรนะ ชอบเนื้อเนื้อค่ะ ฝั่งคุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขาอะ Justice เอาดาบคุณเป็นห่วงเขามากเลยอะ คุณเป็นห่วงเขามาก คุณเอาปัญหาของเขามาเป็นของตัวเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ hundred percent เบอร์ นะคะ คุณไม่อยากไปตัดสินอะไรเขาอะในช่วงเนี้ย คุณต้องการจะใช้ความรู้สึก คุณต้องการจะใช้ความเข้าใจแบบมากๆกับเขาคนนี้ เขาเครียดเขาป่วยเขาอะไร คุณแบบอาจจะดูแลเขาจนคุณติดไข้ไปด้วยก็ได้นะ เขาจะเป็นหวัดสมมุติ แล้วคุณดูแลเขาแล้วคุณก็ติดหวัดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย คุณเป็นห่วงเขามาก คุณแคร์เขามากๆ เขาคือครึ่งหนึ่งของชีวิตคุณ และคุณคือครึ่งหนึ่งของชีวิตเขาเลย อืม มันเป็นความรักที่ มันเป็นช่วงเวลาที่จะได้เห็นความรักกันจริงๆอะ เห็นตัวตนของอีกคนหนึ่งที่เป็นความรักกันจริงๆนะคะ โอเค ต่อไป บทสรุป สั้นเกินอะ พลาดเนี่ยพลาดเนี่ยสั้นเกินนะคะ ไม่จะพูดอะไรไง เพราะหน้าไพ่มันเคลียร์มากเลยอะ The Sun เดี๋ยวผ่านช่วงนี้ไปได้นะคะ ผ่านช่วงนี้ไปได้อะไรดีๆก็รออยู่แหละ มันเป็นช่วงที่อาจจะลำบากนิดนึง ไม่ใช่ลำบากในความสัมพันธ์แต่เป็นเป็นลำบากจากปัจจัยอื่นๆภายนอกนะคะ จากปัจจัยอื่นๆภายนอกที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณหรือเขาที่อาจจะรู้สึกว่าแบบ มันวุ่นวายนิดนึงอะ อืม แต่ในความสัมพันธ์มันไม่ได้วุ่นวายนะ ในความสัมพันธ์เนี่ยไปค่อนข้างดี คุณก็ประคับประคอง คุณก็ค่อนข้างดูแล ความสัมพันธ์ได้ค่อนข้างดี เขาเองก็รู้สึกว่า เอ้ย ฉันแบบสรรหาเรื่องราวเนาะ ฉันแบบเออ เป็นปัญหาอีกแล้ว เป็นภาระอีกแล้ว แบบโทษตัวเอง เบาๆนะคะ แต่ก็จบกันด้วยการเข้าใจซึ่งกันและกันในประเด็นตรงนี้นะคะ Divine Feminine เขามอง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบ เป็นแม่ของลูกอะ เป็นผู้หญิงที่แบบ เขาฝาก ชีวิตไปได้เลย เลิศเกินนะคะ อืม ช่วงนี้เป็นช่วงของการสร้าง สร้างอะไรดีๆด้วยกัน จะได้เห็นอะไรดีๆด้วยกันในความสัมพันธ์นะคะ จะได้ปลดปล่อยความรู้สึก ที่จะได้เห็นอะไรที่มันชัดเหมือนไพ่บอกว่าคุณจะได้เห็นอะไรที่มันดีๆในตัวตนของกันและกันมากขึ้นชัดขึ้นในช่วงเวลาที่ยากลำบากนั่นเอง นะคะ โอเค คลิปของธาตุน้ำก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ